สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มีดเดินป่า Hiking Knife นะครับวันนี้เรามาดูสินค้าราคาเบาๆกันหน่อยดีกว่านะครับก็จะเป็นงานพับสปริงนะครับผมซึ่งงานพับสปริงตรงหน้าท่านผู้ชมนี้นะฮะราคาอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทนะครับผมมีทั้งหมดหกเล่มนะแล้วก็จะมีงานเป็นสแตนเลสที่เป็นแบบว่าลายกราฟิกแบบนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีงานมีดพับแบบสองด้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาเป็นยังไงบ้างสุดพิเศษในวันนี้ก็คือผมเนี่ยจะคิดค่าจัดส่งท่านผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบโอนเงินหรือว่าแบบเก็บเงินปลายทางนะครับค่าจัดส่งอยู่ที่ห้าสิบบาทเท่ากันหมดทุกเล่มนะครับในวันนี้นะฮะเฉพาะคลิปวิดีโอนี้เท่านั้นนะครับผมจะไม่รวมคลิปวิดีโออื่นนะครับผมก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสั่งซื้อใช่ไหมครับอันนี้เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยค่าจะส่งแบบเก็บเงินปลายทางจะอยู่ที่แปดสิบบาทพอรวมแล้วปั๊บมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแต่นะวันนี้วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือค่าจัดส่งนะครับจะอยู่รวมแล้วก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทซึ่งเล่มถัดไปก็จะไม่บวกค่าจัดส่งเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับผมก็บอกแล้วว่าวันนี้ห้าสิบบาททุกรายการนะครับผมค่าจัดส่งนะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตรงนี้จะเขียนว่าพับหนึ่งนะครับพับสองพับสามพับสี่พับห้าพับหกนะครับผมก็โทรมาหาผมแล้วก็บอกได้เลยว่าต้องการพับไหนนะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้นะฮะมาขออนุญาตรีวิวเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะผมจะพูดถึงซองผ้าไนล่อนแค่ตัวแรกตัวเดียวนะครับที่เหลือผมจะไม่พูดถึงแล้วนะเพราะว่ามันมีคุณสมบัติเหมือนกันนั่นเองนะเป็นซองผ้าไนล่อนสีดำครับผมเดินได้มาอย่างดีเรียบร้อยดีนะครับผมแต่ว่างานตัวนี้ผมบอกว่ามันมีความบางนิดนึงนะฮะก็อย่างว่าสมกับราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะฮะจะมีสายสำหรับคล้องร้อยเข็มขัดนะฮะหรือว่าร้อยอะไรสักอย่างหนึ่งนะพกเหน็บเอวได้นะครับเพราะว่าที่ตัวมีดเนี่ยมันไม่มีคลิปเหน็บเอวนะฮะตรงนี้จะเป็นตีนตุ๊กแกเวลาเราปิดล็อกเลยนะครับผมมันจะทำให้มีดเนี่ยที่อยู่ด้านในเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยเวลาเราเดินไปเนี่ยมีดจะไม่ได้หายนะไม่ต้องร่วงหายนะครับผมก็จะใส่ลักษณะแบบนี้นะนี่แล้วก็ล็อกด้วยตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับข้อเสียของตีนตุ๊กแกก็คือเวลาที่มันโดนน้ำเนี่ยนะครับมันจะติดยากขึ้นบางทีติดเอาไม่อยู่นะครับผมก็จะเป็นข้อเสียของมันเนาะโอเคนะครับในส่วนของซองมีประมาณนี้ครับแกะออกมาท่านผู้ชมจะเจอกับมีดลวดลายแบบนี้ฮะ เป็นประกับไม้แท้นะครับผมทั้งสองฝั่งนะครับเป็นประกับไม้แท้นะฮะมีหมุดสองตัวสันท้ายรอยเชือกได้ครับผมมาพร้อมกับใบมีดที่เป็นตัวสแตนเลสสตีลนะครับผมเป็นตัวใช้งานเบื้องต้นนะครับพูดถึงประกับไม้กันหน่อยดีกว่าประกับไม้เนี่ยนะฮะมันจะมีแค่ในรุ่นประมาณนี้นะครับผมที่เป็นไม้แท้โดยที่เขาจะ ใช้แค่น้ำยาเคลือบให้มันดูเงาๆเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานพรีเมียมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นไม้ไมกาต้ากันหมดแล้วนะฮะก็คือจะเป็นไม้ประเภทที่ถ้าเป็นภาษาต่างประเทศคือการ craft ขึ้นมานะฮะเนื้อไม้จริงยังคงมีอยู่แต่จะมีความเงางามขึ้นมาแล้วก็มีความ กระชับแล้วก็เก็บความชื้นป้องกันความชื้นได้ดีกว่านะครับผมสำหรับไม้ไมกาต้านะฮะเปิดใบมีดออกมาครับผมปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะปลดล็อกด้านบนครับปึ๊บ กดปุ่มครับใบมีดจะเด้งออกมาทันทีแบบนี้ครับ โอเคครับลักษณะใบมีดตัวนี้นะครับผมเป็นงานสแตนเลสนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานตัวพรีเมียมอย่างพวกงานบัคอะไรก็ตามแต่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับเหล็ก ดี ทู ก็จะมีค่าปริมาณคาร์บอนที่สูงกว่าก็จะมีความทนทานกว่านั่นเองนะครับผมสันหนา สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับผมความยาวตลอดใบมีดหลังเปิดแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เซนติเมตรนะครับผมน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเอ่อสองร้อย น่าจะประมาณสองร้อยกรัมนะครับผม นะฮะ นี่คือมีดที่เอ้ยผมพูดผิดท่านผู้ชมขออภัยน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกรัมครับโดยประมาณฮะผมพูดผิดนะเมื่อกี้ โอเคนะครับผมก็สำหรับตัวนี้เนี่ยใบมีดเปิดมาสามรูแบบนี้นะครับผมสวยๆเลยนะฮะ โอเคนะครับผมแมวมาช่วยรีวิวนะฮะพับที่หนึ่งนะครับ อ่ะมาดูงานพับที่สองกันบ้าง งานพับที่สองเนี่ยนะฮะจะเป็น อีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าดีไซน์มันเหมือนจระเข้ เนี่ยท่านผู้ชมฮะ ตรงเนี้ยมันจะเหมือนกับหัวจระเข้นะครับด้ามไม้อุ้ยตัวนี้สวยนะเนี่ยนะฮะตรงมือเนี่ยจะมีโอ่งไกปืนนะครับซึ่งก็เป็นที่นิยมของวัยรุ่นยุค เก้าสิบ นะครับที่จะชอบลักษณะนี้เพราะจะช่วยให้การจับเนี่ยมันกระชับมากยิ่งขึ้นลักษณะของตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะมีความโดดเด่นก็คือตรงไม้นะท่านผู้ชมลองดูครับ ประกับด้านข้างมันจะมีความอุ้มๆกว่านะฮะแล้วก็ลวดลายไม้มันมีความชัดกว่านั่นเองนะครับปลดล็อกออกมาแล้วก็ดีดใบมีดปรึบแบบนี้นะครับผมลักษณะผมบอกแล้วเหมือนจระเข้ เนี่ย มันจะมีความเหมือนจระเข้มากๆนะครับถ้าคลิปนี้มืดขออภัยนะพอดีถ่ายช่วงมืดๆนะครับผมเวลาจับเนี่ยเราเอามือเนี่ยสอดเข้าไปในรูนี้นะครับผมในโอ่งไกของมันแล้วการ จับเนี่ยจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับใบมีดมีรอยหยักด้านบนนะครับผมพร้อมกับรูสามรูสันมีดอยู่ที่ สองจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเองนะครับความยาวอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมโดยประมาณนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับตัวนี้พับที่สองนะ ผมเดี๋ยวผมใส่ทีเดียวแล้วกันนะฮะ ต่อมาครับผมเป็นงานพับที่สามนะครับจะเป็นงานตัวที่ใบมีดเรียบๆหน่อยไม่มี ความโฉบเฉี่ยวในเรื่องของใบมีดเท่าไหร่นักนะฮะโอเคเดี๋ยวแปะให้ใหม่ตรงนี้ โอเคผมติดไว้เองนี่แหละนะครับเพราะมันมาปั๊บมันไม่มีตัวล็อกเนี่ยเดี๋ยวมีดมันจะ หลุดออกจากซอง นี่นะฮะ พับเบอร์สามนะครับผม ใบมีดจะมีความเรียบหรูนะครับตรงมือจะมี ที่สำหรับล็อกนิ้วนะครับผมนะ ก็เป็นประกับไม้เหมือนกันนะครับนี่ทั้งสองฝั่งเลยนะมีหมุดสองตัวนะฮะ แล้วก็ในส่วนของใบมีดนะครับเป็นลักษณะเรียบๆแบบนี้ครับ ปึ๊บนี่นะฮะ ใบมีดเรียบๆแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็ถ้าใครชอบตัวนี้ก็บอกเลยครับผมมีดพับสามนะฮะ โอเคไปต่ออย่างรวดเร็วนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเริ่มช้าแล้วนะ ซัดไปสักหกนาทีกว่าแล้วเพิ่งได้แค่สามเล่มเอง เดี๋ยวจะนานเกินอ่ะโอเคนะครับต่อไปครับพับที่สี่ครับผม นะฮะ ตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าลักษณะของมันเหมือนนกมากเลยครับเนี่ยถ้าจับอย่างเงี้ยยิ่งเหมือนนกไปใหญ่นะฮะ สันท้ายร้อยเชือกได้ครับผมสันท้ายเนี่ยเขามีค่อนข้างมีลูกเล่นนะครับเนี่ย นะฮะร้อยเชือกได้ทั้งหมดสามรูนะครับผมแถมตรงหัวใบมีดเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นดีไซน์ที่รับรับกับสันท้ายนะครับผม ประกับไม้แท้สองฝั่งนะครับเปิดใบมีดออกมานะฮะนี่ มีรูอยู่สี่รูนะครับด้านบนมีรอยหยักนะครับผมทรงดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากเลยนะลักษณะคล้ายๆตัวที่สองนะครับผมแต่ว่าจะต่างกันตรงที่รูนะฮะตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับตัวที่สี่นะครับ ตัวที่ห้า ชูบชึบ แน่นใช้ได้นะอ่ะ ตัวที่ห้าทรงนี้ดีไซน์เรียบ ดีไซน์อย่างเรียบเลยฮะ นี่ ดีไซน์เรียบเลยครับผมเป็นประกับไม้สองฝั่งนะครับผมมีความเงางามนะครับปลดล็อก safe แล้วก็ดีดออกมาแบบนี้ครับใบมีดโคตรเรียบเลยนะครับผมคือถ้าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเขาจะเรียกดีไซน์นี้ว่าจะเป็นคล้ายๆแบบ modern trade นะครับผมที่มีความเรียบมีความดูแล้วมันสบายตานะครับ เนี่ยนะฮะ สำหรับพับตัวที่ห้านะครับผม แล้วก็มีดพับตัวที่หกนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่นี่ ตัวนี้จะมีความเรียบอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นที่นิยมของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบดีไซน์ที่มันฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ สันท้ายร้อยเชือกได้ครับผมแล้วก็ใบมีดเนี่ยพอเปิดออกมาแบบนี้อ่ะปลด safe ปั๊บปลดปุ๊บนะฮะนี่ครับ สันตรงเลยลักษณะคล้ายๆมีดใบตายนะครับเนี่ยนี่นะฮะ มีความเท่ เท่แบบเรียบๆนะครับผมประกับไม้นะฮะ ดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูแล้ว หลายคนน่าจะชอบนะคนที่ อยู่ยุค เก้าสิบ น่าจะชอบเพราะมันเรียบดีนะฮะแบบนี้นะครับผม กับเบอร์ที่หกนะครับเอาละมาดูงานพับสปริงที่เป็นแบบกราฟิกกันบ้างปกติตัวนี้เนี่ยนะฮะ ราคาขายเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับเนี่ย นะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้เลย แต่ว่าวันนี้ผมเอามาขายในราคาสุดพิเศษไปครับหนึ่งร้อย บาทถ้วนนะฮะ เท่ากันนะราคาเท่ากันเลยนะแต่ว่าจะมีความแหลมความเป็นแบบว่าดีไซน์แบบตรงๆมากกว่าซึ่งมีดประเภทนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตเห็นว่ามันจะมี ความสวยของใบมีดที่โดดเด่นก็คือในเรื่องของลายกราฟิกนะครับผม นี่ เป็นใบดำนะครับผมก็บอกมาว่ามีดใบดำลายดอกไม้นะครับผมมีดพับ สปริงใบดำลายดอกไม้นะครับผมก็เป็นอันว่ารู้กันว่าเล่มนี้นะฮะ โอเค อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วราคาตัวนี้เนี่ยแพงมาก ราคาจริงๆของมันเนี่ยอยู่ที่ อ่ะไปนั่งแกะก่อนโอเค ร้อยปลายๆได้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยสามารถนำไปขายได้เลยนะครับ Frenzy นะฮะโลโก้สกรีนเป็น Freddy นะครับผม นะใบมีดสีดำครับกดปุ๊บเปิดออกมาแบบนี้ครับ ร้อยเดียววันนี้จัดไปหนึ่งร้อยบาทนะครับยกเว้นมีดสองด้านที่เป็นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับวันนี้ผม ไม่เอาแพงจริงๆผมบอกเลยนะให้ในราคาที่ Exclusive สุดๆเลยนะฮะอ่ะต่อมาครับผมเป็นมีดอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ จะเป็นมีดสองฝั่งนะมีแค่สองเล่มนะครับอันนี้ผมมีแค่สองอันเหมือนกัน มีแค่สองเล่มนะครับใครอยากได้ก็ไวนิดนึงต้องขออภัยนะครับมีอยู่วันหนึ่งมีพี่ๆท่านหนึ่งเนี่ยเข้ามาจองตัวนี้นะครับผมและผมบังเอิญว่าผมหาไม่เจอแล้วเบอร์นะครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนโทรมามากกว่าเป็นหนึ่งร้อยสายนะ <laughs> ก็เลยไม่เจอจริงๆนะครับมากกว่าร้อยสายจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะเนี่ย นะแต่ว่าโทรมาเนี่ยได้ซื้อบ้างไม่ได้บ้างนะบางคนก็โทรมาถามข้อมูลเฉยๆนะบางคนก็มาซื้อนะครับผมนี่นะ เปิดออกมาสองฝั่งจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เท่ๆคูลๆไปเลยนะครับผมเหมือนกันทั้งสองเล่มนะครับ เนี่ยพอจับปั๊บมาจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ซึ่งถามว่าถ้าไปใช้งานจริงๆในชีวิตประจำวันเนี่ย มันก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรสองด้านแบบนี้นะ <laughs> เพียงแค่มันเท่เฉยๆปกติแล้วเวลาเขาใช้กันก็คือจะพับข้างหนึ่งนะครับผมก็ใช้แบบเหมือนเหมือนตัวเดียวแบบเนี้ยนะฮะ มันสามารถที่ใช้ได้เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นอเนกประสงค์นะครับหลายๆคนเลยชอบนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามช่องมีดเดินป่า Hiking Knife นะครับอยู่กับผมครูออนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ